หลังจากสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ Immobilizer นะครับ สังเกตจากไฟรูปรถสีแดงนะครับ ที่กระพริบอยู่บนจอไมล์นะครับ กุญแจที่อยู่ในมือผมนะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เสียบกุญแจบิด on สังเกตนะครับ ถ้าบิดกุญแจ on แล้วไฟรูปรถยังกระพริบแบบนี้นะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ไม่ติด เดี๋ยวจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ Immobilizer นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมลงทะเบียนระบบ Immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบกุญแจ บิด on มาสังเกตนะครับ รูปรถสีแดงนะครับ ที่เคยกระพริบนะครับ หรือเรียกว่าไฟ immo นะครับ ก็ดับลงเรียบร้อย ถ้าดับแบบนี้สตาร์ทได้เลยครับ ติดเรียบร้อยนะครับ กุญแจเก่าที่หายนะครับ จะนำกลับมาสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ ผมรีเซ็ตให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนกุญแจรีโมทนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อก เปิดนะครับ รีโมทสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาทรงแท้ศูนย์ตรงรุ่น หรือเอาเป็นทรงแบบพับแบบนี้นะครับ กุญแจหายทำรีโมทเพิ่มนะครับ รถเสียสตาร์ทไม่ติดนะครับ เรียกใช้บริการได้นะครับ